เฮ้ยรู้สึกว่าพ่อจะหายไปนานมากเลยนะ ก็พอดีว่าพ่อก็ไปเที่ยวไปอะไรบ้างอะนะก็ต้องไปเล่นเกมอื่นบ้างพอดีติดปั่นไฟอะผมนี่โคตรน้อยใจพ่อเลยพ่อนี่ติดปั่นไฟอยู่นั่นแหละไม่มาสนใจใยดีพวกสมอย่างผมเลยโถเอ้ยนี่ก็โตเท่าวัวแล้วนะยังน้อยใจอยู่อีกเหรอเนี่ยก็ไม่รู้สินะพ่อผมก็น้อยใจเป็นเหมือนกันน่ะเพราะผมอ่ะก็อยากได้ชื่อพ่อก็ถามมาตั้งนานแล้วแล้วผมก็ไม่ได้สักทีเลยอ่ะโอเคงั้นลูกชื่อสมอะไรดีนะ เท่าที่พ่ออ่านมานะมันมีอยู่สมหนึ่งที่แบบว่าเหมาะกับตัวลูกมากเลยเพราะว่าลูกแบบเป็นเทพไงลูกจะต้องชื่อสมแบบนี้แหละจริงเหรอครับพ่อโอ้โหอย่างนี้ลูกได้อะไรเนี่ยได้สมอะไรพ่อลูกชื่อสมหมานี่คือชื่อที่พ่อบอกว่ามันเทพใช่ไหมสมหมาเนี่ยนี่เหมาะกับผมแล้วเหรอเทพเนี่ยโหยมันบอกกับลูกจะตายก็ลูกเป็นหมาไม่ใช่เหรอผมมีอะไรอยากจะบอกพ่อคำหนึ่งฟังดีๆนะพ่อโคตรแย่ สวัสดีครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Pixelmon กับผมกันได้ลิซึมนะโอ้โหห่างหายกันไปนานมากนะเนื่องจากไปติดเกมหลายเกมมากนะครับโอ้โหตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับสำหรับ Pixelmon นะครับหลายๆคนคงจะรอคอยกันอยู่นะครับมาเดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อดีกว่าเนาะว่าวันนี้เราจะจับโปเกมอนอะไรได้บ้างนะครับส่วนตัวสุคุณนะครับชื่อสมหมา <laughs> ก็พอดีไปเห็นน้องเขาพิมพ์นะฮะโอ้โหสมหมามันก็ work ดีนะเขาท่านะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลทรายนะครับทะเลทรายเขต Desert Hill นะครับซึ่งเขตเนี้ย จะเกิดโปเกมอนเทพนั่นเองนะครับผมซึ่งเขาเกิดตอนกลางวันตอนนี้ก็ตอนกลางวันแล้วมาออกมาเลยเดี๋ยวขับไคริวดีกว่านะเผื่อโปเกมอนเทพเกิดแล้วกันเนาะแล้วก็จะขับลอยไปเรื่อยๆนะครับเพราะนี่มันคือตอนกลางวันนะครับมันเหมาะมากครับแก่การแบบว่าสำรวจนะครับผมเพราะตอนนี้เราอยู่ที่ Desert Hill นะครับผมมันมีตัวเกิดแน่นอนนะครับแต่ว่าจะเกิดเมื่อไหร่นี่แหละประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ว้าวกระทิงยักษ์โหดูกระทิงพ่อลูกมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่มีมากมายก่ายกองลองบินอยู่แถวๆนี้ครับผมอาจจะเจอโปเกมอนเทพก็เป็นได้นะครับตอนกลางวันนะครับ ตอนกลางคืนเราค่อยกลับบ้านไปนะครับไปดูลูเกียนะครับผม นะตอนนี้จะเน้นจับโปเกมอนเทพนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นการจับโปเกมอนเทพเนี่ยมันก็ต้องแบบลุ้นดวงด้วยนะเพราะมันไม่ได้เกิดทุกวันนะครับมีไอตัวนี้นะครับผมไฟก้อนนะครับผมที่น้องบอกว่าเฮ้ยพี่เจอตัวนี้มันก็เก่งนะทำไมพี่ไม่จับโอเคเดี๋ยวผมลองจับดูก็ได้เนาะปั๊บปั๊บ กระโดดถีบเลย ว้าวเฮ้ยโปเกมอนเทพเกิดเว้ย เดี๋ยวหนีก่อนหนีก่อนเกิดแล้ว แต่ไม่รู้เกิดตรงไหนครับเอาละฮะจังหวะนี้ อยู่ดีก็เกิดครับ อยู่ดีมันก็เกิดครับโอ้โหเหมือนนัดแนะกันไว้ยังไง เกิดตรงไหนประเด็น คือมันเกิดตรงไหนครับตัวมันก็ใหญ่อยู่ ผมต้องดูรอบๆแถวนี้ครับผมมีสิทธิ์ได้นะครับโปเกมอนเทพวันนี้ ต้องดูก่อนครับว่าเกิดตรงไหนครับผมแต่เกิดแล้วแน่นอนฮะ ชิบหายแล้วอยากได้อะ ต้องมีดิเร็วนั่นไงเจอแล้วไปเร็ว เยสโอ้โหได้แต่ต้น part นะว่ะรอบนี้เหมือนนัดแนะกันไว้ครับมาสู้กันหน่อยครับโหมุมโคตรอับฮะตอนนี้ Bubble Beam ปาก โอเคลดนิดหน่อยฮะเราจะลองดูก่อนนะครับผม ลองใช้แบบนี้ไปดูก่อน ตีให้เลือดเหลือน้อยๆหน่อยครับผมแต่ก็น่ากลัวอยู่นะผมกลัวมันตายจังเลยอ่ะมันจะตายหรือเปล่าเอาสักประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วเราจะโยนบอลเก็บเลยแล้วกันโยนบอลดูนะฮะแบบนี้จะจับยากหน่อยนะครับเนื่องจากโอ้โหมันจะต้องแบบว่าติดสถานะนะครับซึ่งตอนนี้ผมไม่มีท่าสถานะที่ให้มันติดเลยนะครับ โอเคไม่เป็นไรฮะเราก็จับไปครับผมอย่าไปซีเรียสครับ จับไปเรื่อยๆครับ จับไปจนกว่าว่าเฮ้ยเราจะแพ้แล้วนะครับเราค่อยใช้ Master Ball นะครับ โอเคลุยลองดูฮะเพื่อความตื่นเต้นเราจะต้องจับมันแบบนี้แหละครับผมยังไม่ใช้ Master Ball ในทันทีครับผม ที่จริงใช้ Master Ball คือทีเดียวก็จับได้แล้วนะครับแต่ว่าไม่ครับเราชอบความตื่นเต้นนะครับ เราจะต้องแบบว่าสวิตช์สวัสดกันนิดนึงนะครับซึ่งอาจจะทำให้ตัวเองตายได้เราจะไม่ใช้ครับ Master Ball จับเล่นครับชิวๆ Repeat Ball จับไปฮะ ฟาบ ฟาบสองที่ไม่ได้ครับ ยังไงต่อครับจับไปอีกครับผมอย่าไปกลัว Repeat Ball ไปอีก 1 2 3ยังไม่ได้ครับผม Repeat Ball ต่อไปยังไงล่ะโหรวยบอลไงยังไม่อยากใช้ Master Ball ไงขอจับด้วยความสามารถอันกระจอกกระจ้อยตายอีกตัวแล้วไม่ ยังไงดีนี่ผมจะไม่มีท่าอะไรทำให้มันแบบหลับหรืออะไรอย่างงี้ได้เลยเหรอเกลือดอสออกมาสิ Sleep Talk นี่คือท่าอะไรลองดู Fail fail ตลอด Sleep Talk คืออะไร fail ตายหมดอดล้างตูดเอามาไคริวออกมาไคริวมีท่าอะไรที่ทำให้แบบมันช็อตได้ไหม เฮ้ยมีสายฟ้าเว้ยแต่สายฟ้าช็อตมันเข้าหรือเปล่าเนี่ยมันเหมือนมันจะเป็นหินหรือเปล่าสายฟ้าช็อตไม่น่าเข้าฮะ นี่ช็อตไปก็ไม่เข้าแล้วครับ <laughs> เป็นหินโอ้ยโคตรแย่ผมต้องไปหาตัวพืชเนาะที่มีแบบผงหลับผงอะไรอย่างงี้ละเดี๋ยวเราต้องไปปั้นตัวพืชนะครับ Repeat Ball ฮะจับเข้าไปครับ รัวๆครับผมเดี๋ยวตัวนี้ตายเราจะยอมใช้ Master Ball แล้วครับ <laughs> ตายอีกแล้วโอ้ยตายหมดเลยโอเค ออกมาครับตอนนี้ต้องใช้แล้วครับผม Master Ball ครับจับไปเลยครับยอมฮะโอเคใช้ Master Ball ก็ได้โคตรสิ่งนะครับ อยากจะจับได้ตัวเองแต่ว่าเรายังไม่มีท่าที่พร้อมนะฮะเราต้องมีพวกผงนอนหลับอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเราต้องไปหาปั้นตัวพืชเนาะ โอเคตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับผมเป็นโปเกมอนเทพนะครับเดี๋ยวกลับบ้านไปเยือนโฉมมันเลยดีกว่าโอ้ยดีใจว่ะได้มาแล้วโปเกมอนเทพเอาแทนตัวไหนดีอะงั้นเราเอามาแทนไอ้นี่เลยละกันนะครับ แทนกับน้องสมอะไรวะโอ้โหมีหลายสมจนผมลืมชื่อสมไปแล้ว <laughs> แทนไอ้นี่ครับแทนบังกีราสแล้วกันเนาะนะเดี๋ยวต้องไปทวนชื่อก่อนฮะต้องจดไว้ในสมุดนะครับว่ามีสมอะไรบ้าง <laughs> ลืมชื่อหมดแล้วแต่ว่าซุยคุณเรารู้สึกแบบท่าไม่ค่อยดีเนาะเราต้องไปหา TM มาใส่ให้มันครับ TM ธาตุแบบเท่ๆนะครับผมเพราะตอนนี้รู้สึกว่าท่าของซุยคุณของเราแบบอ่อนแอครับผม มีแต่ท่าอะไรก็ไม่รู้แล้วก็มีน้องเมนเข้ามานะครับบอกว่าให้พี่จับดราก้อนไนท์ใหม่นะครับก็คือไคริวนั่นเองนะครับเพราะว่าไคริวตัวนี้แบบ ท่ามันไม่เท่เลยพี่ต้องไปจับตัวใหม่แล้วไคริวจัดไปฮะถ้าวันนี้ตอนคืนเราเจอไคริวฮะ เราจะจับให้นะครับผมมาดูดีกว่าโอ้โหมีท่าของ fighting นะครับต้องเก็บเลเวลขึ้นแล้วให้เขามีท่าใหม่เราจะได้รู้ว่าแบบ ท่าอื่นโจมตีเท่าไหร่นะครับหรือไม่ก็ต้องหา TM มาใส่นั่นเองไปดูที่เก็บเลเวลประจำของเราก่อนดีกว่านะเพื่อกลางคืนนี้อาจจะมีไคริวเกิดก็เป็นได้ ไคริวเกิดแล้วจริงๆฮะ อาจจะฟุกๆได้ลูเกียหรือว่าตัวที่อยู่ในน้ำนะครับผม ต้องอยู่แถวนี้ไปก่อนนะครับ โอ้โหตอนนี้โปเกมอนเทพเกิดแบบรัวๆมากโอ้โหต้องขอบคุณจริงๆนะฮะ เอาเลยตอนนี้เลเวล67ฮะโอ้โหถือว่าเลเวลเยอะกันเลยทีเดียว มาต่อยไปเลย อาจจะมีท่าที่ดีครับ ต้องลองดูฮะ ลองจับมาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคต่อยไป เอาให้เลือดมันเหลือน้อยที่สุดฮะโอเคประมาณนี้แหละโอเคเตรียมโยนบอลเลยฮะ โยนบอลไปเลย Ultra Ball เป็นยังไงบ้างโยน Ultra Ball ไปต้องจับให้ได้ครับ เลือดเหลือน้อยแค่นี้ยังไงก็ต้องได้ ไม่ได้ครับผม พระเจ้ายังไม่ได้อีกเหรอ เอาอะไรดี Repeat Ball ฮะ จับไปอีกรอบหนึ่งใช้ Repeat Ball ยังไงได้หรือไม่ ได้หรือไม่มาดูกัน ได้ครับผมดราก้อนไนท์ตัวใหม่โอเคเดี๋ยวกลับบ้านไปดูหน่อยนะฮะ ดราก้อนไนท์ตัวใหม่ของเรา ฟับ โอเคดราก้อนไนท์นี่รู้สึกว่าจะชื่อสมพ่องถูกไหม จำชื่อไม่ค่อยได้แล้วฮะโอ้โหไม่ได้เล่นนานนะครับผมเดี๋ยวต้องไปท่องชื่อใหม่นะครับ มา สมพ่องกับสมหมาตอนนี้อยู่กับเรานะครับแล้วก็สมเพศนะครับแล้วก็สมโพธเนาะ นะมีชื่อทุกตัวแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวมาลองดูสมพ่องแล้วกันนะ ว่าสมพ่องตัวใหม่ของเราจะแบบพอมีท่าที่แบบ โอเคหรือเปล่า มีท่าไฟพันนะครับก็ใช้ได้เนาะต่อยไฟ Agility ก็แค่เพิ่มความเร็วป่ะนะก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะต้องมีลำแสงทำลายล้างนะผมไม่แน่ใจว่าลำแสงทำลายล้างนี่มาตอนเลเวล70หรือ65หรือ60กันแน่นะครับ แต่ท่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเนาะ ผมว่าท่ายังไม่โอเคเลยครับเป็นโปเกมอนเทพขนาดนี้ขอให้ขี่ได้ฟับขี่ได้จริงๆฮะ แต่ขี่ทีนี้ผมก็ไม่แน่ใจโอ้โหเขาวิ่งเร็วฮะวิ่งเร็วมาก คือวิ่งบนดินได้แบบโคตรเร็วฮะเยี่ยมยอดกันเลยทีเดียวดูวิ่งทีแบบ ฟึบฟับฟึบฟับ เร็วแบบสุดๆฮะผมว่าผมไปหาไอ้นี่อีกตัวดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราไปป่านะครับที่มี ไปป่าที่มีอีวุยแล้วกันเนาะผมอยากได้อีวุยครบทุกร่างเก็บไว้สะสมนะครับผม นะเดี๋ยวไปหาจับอีวุยอีกสักตัวหนึ่งดีกว่าเนาะ แล้วพอเราได้อีวุยมานะครับเดี๋ยวเราต้องมาทำการโหวตกันนะครับว่าอีวุยตัวนี้ เราอยากให้เป็นร่างอะไรดีนะครับผมก็จะได้ไปหาหินมาเปลี่ยนเนาะ มาดูกันดีกว่าครับอีวุยอีวุย อุ้ยมีของมีของ เดี๋ยวเอาลงไปเอาของก่อนครับมีฟุ้งฟิงครับมีฟุ้งฟิง ฟุ้งฟิงตรงนี้คืออะไร ชึบ spell tag นะครับ ฟุ้งฟิงนี่คือของฮะเราต้องหาครับไป ดูต่อไปดีกว่า หาอีวุยแป๊บนะครับ อีวุยจะต้องอยู่ในป่าไม้ขาวเนาะส่วนโปเกมอนหลายๆตัวนะที่น้องๆบอกว่าเฮ้ยพี่ลองจับตัวนั้นตัวนี้ฮะผมหาจับไม่ได้จริงนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดที่ไหนอะไรยังไงนะครับแล้วแบบ biome เราก็แบบยังหาไม่ครบเลยนะครับซึ่งน้องๆบอกว่าให้จับมิวนะครับ มิวที่จะต้องไปหาที่ biome เขาเรียกว่า biome อะไรอะที่เป็นป่าสูงๆนะครับลืมชื่อ <laughs> นะครับแต่ว่ายังไม่เจอเลยjungle นะครับมิวต้องไปหาจับที่ jungle ซึ่งเรายังไม่เจอ jungle เลยนะครับตั้งแต่บินกันมานี่ jungle ยังไม่เคยโผล่มาให้ผมเห็นเลยสักกระติดฉันว่าอีวุยจะเกิดป่าที่เดียวกับหมีมั้งหมีพระจันทร์นะครับนี่หมีพระจันทร์ตัวนี้ นะครับอีวุยน่าจะเกิดแถวๆนี้แหละแต่ว่าอาจจะเกิดตอนกลางวันหรือเปล่า ตอนนี้กำลังเช้าแล้วนะครับผม เช้าขนาดนี้นะครับต้องลงไปดูอีวุยแล้วล่ะลองเข้าไปดูเลยนะครับในป่าครับต้องเดินสำรวจในป่าครับ อย่ามายุ่งครับอาบ็อกไม่อยากจะสู้ ไป เข้าไปดูในป่ากันเลยดีกว่าว่าในป่าแห่งนี้มีอะไรหรือไม่ ถูกป่าเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าเราก็มันต้องอยู่แถวนี้แหละครับ อีวุยออกมา ออกมาให้ข้าจับซะดีๆอีวุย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 เฮ้ยโอ้โหตกใจหมดเลยนะครับ เจอท่าสะกดจิตที่สามารถ warp ได้นะครับสะดุ้ง เหมือนผี warp ใส่ นะครับ warp น่าตกใจมากอย่างกับเจอ The Nurse ผมว่าไอ้นี่ก็น่าเลี้ยงนะไอ้พวกลาฟิเซียครับไอ้พวกตัวที่มีดอกไม้บนหัวนะรู้สึกพวกนั้นจะมีแบบท่าผงเยอะนะเนี่ยตัวเนี้ยออชดิตเนี่ยครับน่าเลี้ยงน่าเลี้ยงอยู่นะเพราะเขาน่าจะมีแบบว่าท่าผงเยอะนะครับหรือไม่เราก็ต้องไปเลี้ยงตัวสะกดจิตนะครับที่สามารถจะสะกดจิตให้คนหลับได้เดี๋ยวไว้ค่อยไปศึกษานะครับว่า ผงหลับนะครับมีตอนเลเวลเท่าไหร่นะครับแล้วเราค่อยมาจับนะพอเราจับปุ๊บเราจะได้แบบดูเลเวลได้ถูกไงว่าเราต้องได้ผงหลับแน่นอนนะครับมันจะหมดตอนเช้าอยู่แล้วผมยังไม่เจออีวุยเลยอีวุยไปไหนหมดนะ หาอีวุยไม่เจอเลยครับจังหวะนี้อีวุยอีวุยอีวุยไปไหนเบิดอีวุยอีวุย ว้าวตรงนี้มีสวนดอกไม้ด้วยสวนดอกไม้นี่เซเลปี้เกิดนะครับไม่ใช่เกิดตอนนี้นะแต่แบบเจอโปเกมอนเทพเกินนะฮะเยอะเกิน แต่ว่าเซเลบี้เกิดที่นี่ครับที่สวนดอกไม้นะครับ นี่คือสวนดอกไม้ มารอบที่388จะเจอหรือไม่อีวุยเฮ้ย หมูหน้าตาน่ารักมาก เพิ่งเห็นหมูอะหมูหน้าตาเหมือนแบบเหมือนยาดงอะครับยาดงยาโดรัน โคตรฮา หน้าตาหมูไว้โคตรเหยอะ <laughs> น่ารักสุดอะหมู โคตรเบล ตัวอะไรอะตัวนี้ก็น่ารักดีนะผมชอบนะ ชอบหน้าตามันครับ เดี๋ยวเราลอง จับดูแล้วกันนะจะไม่รู้จะจับได้หรือเปล่า หน้าตามันน่ารักดีฮะ โอเคน่าจะจับได้นะ ลองดูครับอันตาบอล เป็นธาตุพืชเลเวล50นะครับ เอ้าจับไม่ได้ด้วยโอ้โห แกนี่มันเล่นตัวมากเลยนะ ถึงจะเลเวลเยอะทำไมแกต้องเล่นตัวขนาดนี้ repeat ball ป่ะ repeat อีกรอบนี้ต้องได้แล้วนะถ้าไม่ได้ดิสมโพธเราจะตายได้ ได้แล้วเย้ โอเคจับไว้ครับผม เป็นตัวที่แบบน่ารักคิคุนะครับผมเน้นจับตัวน่ารักนะครับตัวไหนแบบหน้าตาดูดีน่ารักหน่อยกูจับแม่งหมดอะ <laughs> โคตรแย่ บอกเลยว่าโคตรแย่ ส่วนอันนี้นะครับผมก็ได้มานะครับออฟนะครับแต่ว่ายังใช้ไม่ได้ฮะเนื่องจาก ยังไม่เจอฮะยังไม่เจอแท่นเปิดนะครับ เราต้องไปหาแท่นเปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าไงเจอเดี๋ยวเราเปิดแน่นอนฮะเอาโปเกมอนเทพออกมานะครับสวัสดีโทเกจิกเลเวล80เลยนะฮะ เลเวลเยอะมาก ไม่รู้จะสู้ได้หรือไม่ อาจจะตายก็เป็นได้ สมเพศของพ่อลองสู้ไป ไม่ โหยลูกพ่อจะชนะอยู่แล้วโธ่ ตัวอะไรออกมาดี นี่ไงสมโพธโดดถีบไป สมโพธโดนถีบหน้าทิ่มเลยครับผม เอาตัวไหนดีล่ะ ไข่ริว วัดกันหน่อยนี่ไง ท่าที่บอกมันดอยๆนะครับแต่ก็แรงอยู่นะ ชนะเลย ตัวสะกดจิตก็น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวค่อยปั้นทีละตัวแล้วกันเนาะอยากให้ผมปั้นอะไรต่อก็บอกแล้วกันนะครับแต่ตอนนี้ผมจะมาปั้นตัวออชดิชก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวกลับบ้านก่อนดีกว่าอีวีเอาไว้ก่อนแล้วกันฮะหาจับไม่ได้เลยนะฮะที่เก็บเลเวลเราก็มีอยู่นะครับที่เดิมๆที่เคยเก็บกัน ชิวๆนะครับ วันนี้เราจะเก็บให้สักเลเวล20แล้วกันนะแล้วเดี๋ยวเรามาเก็บต่อใน part หน้านะครับผม นะเราจะลองเอา Sleeping Powder ให้ได้มาที่นี่นี่แหละเป็นที่ที่ดีที่สุดสำหรับการเก็บเลเวลของเรามาเลยครับผมมาเก็บเลเวลกันดีกว่าฟับ โอ้โห โยนลงไปอย่างนั้น โคตรลึก เก็บกับตัวนี้แหละครับปั๊บแล้วก็เปลี่ยนตัวเลยออกมาเลยครับเลเวล50โอ้ยแรงอยู่นะเมกาเดนนี่อ้าวตายห่าเลย what the fuck แสดงว่าตัวนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนี่ยดูเลือดน้อยมากเลยนะครับ พอเขาแพ้ปุ๊บก็บอกเขาไม่เก่งอะโคตรแย่ บักกันทำไมแกแย่ขนาดนี้ เอาเลยสมเพศลูกพ่อสบายอยู่แล้วสมเพศ กัดมันเข้าไปท่ามังกรเข้าไปว้าวขึ้นมา 2,000 นะครับแบบอัพรัวๆครับ อัพแบบจึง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  มาดูซิ มี Absorb นะครับถ้า Absorb ถ้าพิษ Powder โอเคมีหลายผงเลยนะฮะตอนนี้ เราจะต้องแทนอันนี้แล้วกันเนาะ อันนี้เป็นท่า Stun Spore ไม่รู้แหละ นะฮะแทนไป ตอนนี้เลเวลเท่าไหร่แล้วเนี่ยโอ้โห16แล้วนะฮะท่านผู้ชม ผมบอกว่าผมจะเก็บให้แบบ สักเลเวล20นะครับสู้อีกทีนึงก็คงจะ20แล้วเนี่ย โคตรเร็วฮะบอกเลยว่าเร็วมากตัวนี้รู้สึกจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนาะลองดู Seed Bomb ก็พอได้อยู่นะครับแต่รู้สึกจะเลือดน้อยนะ โดนทีลดหวบเลยนะครับ นี่ไง Sleep Powder โหมีแต่เลเวล19เลยเนี่ยมันเยี่ยมยอดฮะบอกเลย เยี่ยมยอดมาก แทนไปเลยครับ โอเคตอนนี้แบบเราต้องฝึกตัวนี้ให้แข็งแกร่งมากนะครับเพื่อเอาไว้จับโปเกมอนเทพโดยไม่ใช้ Master Ball นั่นเอง นะครับผมจะได้แบบโปรยผงนอนหลับแบบยาวๆอะไรอย่างงี้เฮ้ยเดี๋ยวล่าสามของอดิชนี่ผมไม่มั่นใจว่าใช้หินพืชหรือว่า แลกเปลี่ยนนะน่าจะใช้หินพืชหรือเปล่าวะทำไมอยู่ดีก็คุ้นขึ้นมาว่าใช้หินพืชนะครับนี่ไงเมกาเดน โอเค แลก Absorb ไปเลย เปลี่ยนร่างแล้วนะครับโอเคเปลี่ยนร่างแค่นี้พอ นะครับวันนี้เอาเปลี่ยนร่างนะครับ ออดิช เปลี่ยนเป็นร่าง2นะครับ จำชื่อไม่ได้ไงจำชื่อได้แต่ละฟิเซียนะครับร่าง3นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นร่าง2แล้วเป็นร่างน้ำลายยืด ร่างอบหลับอบนอน อดหลับอดนอนนะครับ กลุ่ม มาแล้วครับ ร่างนี้ร่างใหม่ใช้ไรกว่าเดิม ขอดูหน่อยหน้าตาเป็นยังไงโอ้โหอดหลับอดนอนเยอะนะเนี่ยโอเคเดี๋ยววันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเก็บเลเวลกลูมนะครับกลูมของเรานะครับเราจะเปลี่ยนร่างให้เป็นร่างสดใสน่ารักนะกันเนาะเป็นร่างแบบหิมแสงอาทิตย์อะแต่ว่ายังไม่แน่ใจนะเดี๋ยวต้องไปหาวิธีเปลี่ยนมาก่อนเนาะเอาไว้เจอกันใน part หน้าแล้วกันนะครับสำหรับ part นี้ก็อย่าลืมตั้งชื่อนี้ให้ด้วยนะครับผม นะจะเป็นสมอะไรก็ลองตั้งกันเข้ามาดูแล้วกันนะครับนี่เลยนะครับเดินแบบมีอำนาจมากโหดีใจนะครับ part นี้อย่างน้อยก็ได้โปเกมอนเทพมานั่นแหละที่เราไม่ได้เจอกันนานมากนะครับโคตรดวงดีครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่นะครับสำหรับ part นี้ก็ เนี่ยยังจะมาสู้กับกูอีกนะ แต่ part นี้ก็สวัสดีนะครับบ๊ายบาย